สถานีศรีสุวรรณพิสัยก็ได้รับผู้โดยสารรถไฟตรวจสอบสิ่งของและพนักงานเกี่ยว เครื่องบินขบวนเร็วที่136ขอส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางกระบวนการกรุงเทพอภิวัฒน์ เวลา 3:28 นาทีครับ ท่านสถานีโดยสาร ออกจากสถานีแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีห้วยทับทันขบวนชาติศรีขอรภูมิศรีหนึ่งสถานีต่อไป
ที่นี่คือสถานีรถไฟ Uthumphonphisai อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สถานีรถไฟ Uthumphonphisai ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟแห่งหนึ่งที่ใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มี ประชาชนใช้บริการแล้วก็ลงที่สถานีแห่งนี้ กันหลายอำเภอทีเดียวนะครับ การเดินทางโดยรถไฟไม่ว่าจะเป็นอำเภอราศีสไลยอำเภอเมืองจันทร์อำเภอบึงบูรนะครับ ก็จะลง สถานีแห่งนี้นะครับ แล้วก็ค่อยต่อรถไปที่อื่นกันนะครับ ถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางอำเภอห้วยทับทันอำเภอ สำโรงทาบศรีขอรภูมิไปสุรินทร์นะครับ ไปกรุงเทพนะครับ ไปทางนี้นะครับ ถ้าไปทางนี้ก็ไปศรีสะเกษนะครับ เข้าเมืองศรีสะเกษแล้วก็ไป อุบลราชธานีนะครับ หรือว่าวารินชำราบนั่นเอง สถานีรถไฟ Uthumphonphisai เป็นสถานีหนึ่งที่สวยงามนะครับ เป็นสถานีรถไฟ ที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ก็เป็น รูปปั้นของหลวงปู่เครื่องสุภัทโทอดีตเจ้าอาวาส วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ที่มีปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ของอำเภอ Uthumphonphisai นะครับ นี่ก็เป็นวงเวียน บริเวณของสถานีรถไฟ Uthumphonphisai นะครับ มีผู้รู้บอกว่าฝั่งทางด้านนี้คือด้านหลังสถานีนะครับ แต่บางท่านก็บอกว่าฝั่งนี้เป็นด้านหน้าสถานีนะครับ สอบถามทางเจ้าหน้าที่รถไฟแล้วบอกว่าก็จะมีเสาธงนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังสถานีรถไฟ Uthumphonphisai นะครับ ที่ Uthumphonphisai ก็ยังมีรถสามล้อถีบให้บริการอยู่นะครับ
คือบ้านพ่อมันคือไป บ้านพ่อ